สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองราษฎร์บูรณะ ด้านขวาก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด ด้านซ้ายก็เป็นรถที่จะมุ่งหน้าไปทางพระประแดง คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมติดตั้งคานพื้นคอนกรีตในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก งานก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศนะครับ ก็อยู่บนถนนสุขสวัสดิ์บริเวณเกาะกลาง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างนะครับสถานียกระดับอาคารจอดรถไฟฟ้ารวมถึงอาคารจอดรถจร ก็อยู่ในสัญญาที่ห้านะครับ ช่วงดาวคะนองจนถึงครุใน ล่าสุดทางผู้รับจ้างก็แจ้งปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราว ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก สาม ช่องจราจร บนถนนสุขสวัสดิ์บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบหก จนถึงคลองราษฎร์บูรณะ ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร เพื่องานติดตั้งคานและพื้นคอนกรีตระหว่างวันที่ สอง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะปิดเบี่ยงเฉพาะเวลา สี่ทุ่มนะครับ จนถึงตีสี่ โดยจะสลับถนนฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก เป็นงานก่อสร้างในวันคู่แล้วก็วันคี่ดังนี้ สำหรับในวันคู่นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่สองนะ วันที่สองที่สี่อะไรแบบเนี้ยนะครับ ไปถึงวันที่สามสิบ ก็จะปิดเบี่ยงสามช่องในฝั่งขาเข้า รถก็จะสัญจรได้สองช่องนะครับ แล้วก็เบี่ยงไปใช้ฝั่งขาออกทดแทนได้อีกหนึ่งช่อง และในวันคี่นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สามไปถึงวันที่สามสิบเอ็ด ก็จะปิดเบี่ยงสามช่องในฝั่งขาออก รถก็จะสัญจรได้สองช่องนะครับ แล้วก็เบี่ยงไปใช้ฝั่งขาเข้าทดแทนได้อีกหนึ่งช่อง จะสลับการทำงานนะครับ ในฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก โดยแบ่งเป็นวันคู่แล้วก็วันคี่สถานีแยกประชาอุทิศ ตำแหน่งของสถานีก็จะอยู่บริเวณซอยวัดสารอด หรือว่าซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ ใกล้กับสามแยกประชาอุทิศ ก็จะมีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง อยู่ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และก็ลิฟท์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สอง อยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเอ็ด ก็จะมีบันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สามอยู่ข้างธนาคารกรุงเทพ มีบันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อน ในส่วนทางลงที่สี่นะครับพื้นที่ก็จะติดกับซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่หรือว่า ซอยทางเข้าวัดสารอดนะครับก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนพร้อมลิฟท์โดยสาร ตรงนี้เป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับอยู่บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้า อยู่ในช่วงทำฐานราก แล้วก็เสาตอหม้อ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกภาพรวมความคืบหน้านะครับณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็มีความคืบหน้างานโยธาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข้อมูลจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ด้านนี้ก็เป็นปากซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้จะมีช่องทางเข้าออกที่สองนะครับถัดมาจาก ช่องทางที่หนึ่งที่อยู่บริเวณแถวสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้านะครับ อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับเป็นเหมือนบ้านคนนะจริงๆแล้วเป็นโรงงานนะ ตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งขาออก ช่องทางที่หนึ่งและสองนะครับตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า ด้านซ้ายของผมนะครับจะเป็นทางเข้าวัดสารอดนะตรงนี้ก็เป็นช่องทางเข้าออกที่สี่นะครับ ช่องทางเข้าออกที่สี่ก็จะตรงข้ามกับช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับไปตรงข้ามกับ ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้า ตอนนี้ผมเดินย้อนขึ้นมานะครับอยู่ด้านหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาราชบูรณะ ตรงนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมขยับขึ้นมานิดนึงนะตรงนี้ช่องทางเข้าออกที่สามนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะมีเสาโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สามนะครับก็จะไปตรงข้ามกับช่องทางเข้าออกที่สองนะ ในช่องทางที่สามนะครับผมเห็น ขึ้นเสาแล้วนะ ขึ้นเสาแล้วก็มีเหล็กเสริมแล้ว ตอนนี้ที่เห็นมีงานก่อสร้างนะครับสำหรับทางขึ้นลงนะก็มีช่องทางที่หนึ่งนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ทำฐานรากอยู่ในส่วนช่องทางที่สามก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงหล่อเสา ตรงนี้นะครับเดิมจะเป็นปั๊มแก๊สนะ นะครับเป็นปั๊มแก๊ส อันนี้ก็รื้อไปแล้วนะแล้วก็สร้างเป็น ทางขึ้นลงนะครับช่องทางที่สามของสถานีแยกประชาอุทิศ ตอนนี้ผมขยับนะครับมาอยู่ตรงสะพานลอยแถวแถวด่านสุขสวัสดิ์ตอนนี้ก็ ขยับนะครับเลยแยกประชาอุทิศมา ด้านหน้าผมจะเป็นแยกประชาอุทิศ ด้านล่างของผมก็เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับฝั่งขาออกรถก็มุ่งหน้าไปทางแยกพระประแดง อันนี้ก็ตรงปากซอยประชาอุทิศนะครับ นี่นะครับผมไม่คิดว่าเขาจะปล่อยรถแบบนี้นะ คิดว่าเขาจะให้รถที่เข้าสุขสวัสดิ์เนี่ยเลี้ยวอ้อมนะครับเลี้ยวอ้อมไปที่ใต้ทางด่วนแล้วก็กลับมานะพอเขามาเปิดแบบนี้นะครับมันก็เลยไปตัดทางตรง ก็ทำให้คราวนี้ติดกันหมดเลยนะครับทั้งทางตรงที่มาจาก ตรงแถวใต้ทางด่วนเฉลิมนครนะครับที่มาจากแยกพระประแดงเนี่ย เนี่ยนะครับด้านซ้ายของรถก็โดนรถทางด่วนตัด แล้วก็อันตรายด้วยนะครับตรงนี้ อันตรายด้วยนะถ้าเกิดไม่ยอมกันนะชนกันเลยนะครับ แล้วรถทางด่วนกว่าจะลงได้ก็เสียเวลาและแถมรถที่จะเลี้ยวซ้ายไปประชาอุทิศนะครับ ก็โดนรถที่จะลงสุขสวัสดิ์เบียดด้วย เพราะว่ารถจะลงสุขสวัสดิ์เนี่ยเหลือช่องเดียวก็จะเบียดแย่งกันนะครับ ก็ทำให้รถที่จะเลี้ยวเข้าประชาอุทิศเนี่ยไปไม่ได้อีก คราวนี้ก็ทำให้ บริเวณด่านทางด่วนนะครับก็ติดขัดหนักเลย ด้านนี้ก็เป็นฝั่งขาออก มองไกลๆนะครับเห็น งานก่อสร้างนะครับก็เป็นทางยกระดับซ้อนทับทางด่วนเฉลิมนครนะครับอยู่ไกลๆคลิปนี้ก็พามาชมความคืบหน้านะครับสถานีแยกประชาอุทิศนะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะวางคานพื้นสถานีนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ